ต้องบอกนะครับว่าแถวนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นทางด้านขวามือของผมเนี่ยครับจะเห็นว่ามีคนกรุงเทพนะครับมาปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะครับอยู่เป็นจำนวนหลายหลังเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงหน้าช่วงปากทางที่เป็นถนนลาดยางนะครับซึ่งห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่สองร้อยเมตรอันนั้นก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมายเลยตรงด้านเนี่ยครับเราจะสามารถมองเห็นวิวเขาสวยงามแล้วตัวถนนเองนะครับต้องบอกว่ามีความสะดวกสบายมากๆเลยครับเพราะว่าตรงด้านเนี่ยเป็นถนนหินคลุกใช่ไหมครับ มีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับผมแล้วก็เรื่องของไฟฟ้าไฟสว่างสองทางน้ำประปาที่นี่มีครบหมดเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพามาดูที่ดินแปลงนี้เลยนะครับทางด้านซ้ายมือของผมเป็นแปลงที่มีล้อมรั้วคาวบอยด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรั้วลวดหนามนะครับที่ ล้อมรอบอยู่เขตบริเวณของแปลงนี้แล้วก็ยังคงมีประตูให้ด้วยนะครับ ตรงช่วงบริเวณทางเข้านะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเขาก็ทำการเทคอนกรีตเอาไว้เป็นทางเชื่อมเข้าระหว่างถนนกับแปลงที่ดินของในแปลงนี้นะครับผมต้องบอกว่าในแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่มีเนื้อที่นะครับอยู่ที่สองไร่สามงานเจ็ดสิบเก้าตารางวาแต่ด้วยรูปแปลงของเขาเองนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสมมาตรนะครับทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยดูกว้างมากนะครับแล้วเข้ามายังภายในแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะสามารถมองเห็นวิวทิวเขาที่อยู่ทางด้านหลังของเรานะครับเป็นบริเวณล้อมรอบเลยนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับจะได้วิวภูเขาอยู่สามร้อยหกสิบองศาพื้นที่แถวนี้นะครับเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับผมซึ่งจะมีการปลูกหลากหลายมันสำปะหลังมะม่วงนะครับหรือแม้กระทั่งอ้อยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราให้ดูเห็นๆเลยว่าด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็ยังคงมีบางส่วนของพื้นที่นะครับที่ชาวบ้านเขาปลูกอ้อยอยู่แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นแปลงที่เขาแบ่งขายอีกหลายๆแปลงผู้คนเริ่มขยับขยายมาเยอะมากขึ้นแต่ที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของการปลูกอ้อยเนี่ยครับ ให้ดูเลยว่าตอนนี้เขามีรถเข้ามาตัดเอาคนมาเดินเก็บนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสบายใจได้นะครับในเรื่องของเวลาที่มีพื้นที่ปลูกอ้อยอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผมอ่ะอย่างแปลงนี้นะครับต้องบอกเป็นแปลงที่เราเข้ามาข้างในเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นบริเวณโดยล้อมรอบนะครับอากาศเนี่ยโปร่งทีเดียวแล้วในแปลงนี้เองนะครับเขาก็จะมีส่วนที่เขาทำการขุดน้ำบ่อน้ำเอาไว้เพื่อที่จะกักเก็บน้ำในช่วงของหน้าฝนนะครับส่วนในช่วงเวลาที่เลยหน้าฝนมาแล้วนะครับเรามีแหล่งน้ำสำรองเอาไว้แล้วนั่นก็คือเจาะน้ำบาดาลเอาไว้นะครับซึ่งสามารถที่จะนำน้ำบาดาลเนี่ยเอามาใส่พักในบ่อนี้นะครับแล้วก็ใช้บ่อนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงปลาก็ได้ซึ่งบ่อเนี่ยจะมีความลึกอยู่ราวๆประมาณสี่เมตรนะครับผมจะใช้สำหรับเพื่อ การเกษตรก็ได้จะปลูกผักบุ้งผักกระเฉดนะครับหรือว่าพืชน้ำต่างๆนะครับรวมไปถึงสามารถที่จะนำน้ำเนี่ยขึ้นมานะครับสำหรับการรดน้ำต้นไม้ได้ด้วยนะครับผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงสวยๆนะครับในเรื่องของรูปแปลงเองเลยเนี่ยก็เป็นรูปแปลงที่สวยงามมากเลยนะครับตัวที่ดินนะครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับโดยที่ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับด้านหน้าจะเป็นถนนสาธารณะหินคลุกนะครับหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งได้หน้ากว้างถึงเจ็ดสิบแปดเมตรส่วนด้านข้างฝั่งทิศใต้นะครับก็จะมีถนนสาธารณะอีกเช่นกันหกสิบเก้าเมตรด้านท้ายปิดตูดนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับก็จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่หกสิบห้าเมตรส่วนซีกซ้ายมือที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับผมอันเนี้ยจะมีความลึกนะครับอยู่ที่หกสิบสามเมตร สองไร่สามงานเจ็ดสิบเก้าตารางวารวมถึงค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับราคาขายอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทถ้วนเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นราคาที่สวยดีงามเหมาะสำหรับทำการเกษตรมีสระน้ำนะครับไฟฟ้าน้ำประปาไฟสว่างสองทางเพื่อนบ้านชุมชนมีวิวเขานะครับแล้วก็คนกรุงเทพที่ขยับขยายเข้ามาใกล้ๆบริเวณเขตนี้เพราะชอบบรรยากาศนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางของเราเข้ามาจากเส้นถนนลาดยางนะครับเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็จากเส้นถนนหลักนะครับผมสี่ศูนย์สามหกเนี่ยก็เพียงแค่หนึ่งกิโลครึ่งนะครับผมแล้วก็สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพนะครับมาที่ดินแปลงนี้นะครับ ระยะทางเพียงแค่เก้าสิบห้ากิโลเมตรอันนี้ผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมเพราะว่าแปลงนี้นะครับได้ในเรื่องของบรรยากาศที่สวยงามเลยนะครับผมอย่างตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับคุณขวัญก็ไปยืนถ่ายรูปอยู่บริเวณแนวนั้นเลยนะครับผมโอ้โหใครที่ได้ที่แปลงนี้เข้าไปนะรับรองว่าสามารถที่จะไปอวดเพื่อนอวดฝูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นสวนเกษตรทำสวนดอกไม้สวนผลไม้แล้วแต่ตามความต้องการของท่านเองเลยนะครับปลูกบ้านถ้าหลังนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากๆเลยนะครับคนที่สนใจนะครับให้โทรหาเรานะครับทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงสามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับหรือจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ตอนนี้ทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วนะครับไปที่หน้าไลน์กดสแกนนะครับท่านจะแคปหน้าจอไว้ก่อนหรือว่าจะสแกนกันสดๆณตอนนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตราชบุรีนะครับมีเนื้อที่ขนาดประมาณสัก สองไร่กว่าๆนะครับแล้วก็มีสระน้ำนะครับมีเพื่อนบ้านมีวิวเขาที่สวยงามแบบนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับบ่อน้ำลูกนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับในเรื่องของเทคนิคนะครับผมนอกจากจะเป็นสระเก็บน้ำในช่วงของหน้าฝนแล้วนะครับอันเนี้ยเราจะมี ท่อน้ำบาดาลนะครับที่ได้เจาะเอาไว้แล้วนะครับพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะนำน้ำจากตรงด้านนี้นะครับไปใส่บ่อก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะทำการเกษตรนะครับก็สามารถใช้น้ำนะครับจากเจาะบ่อบาดาลอันนี้แหละครับนำไปใช้ในแปลงที่ดินได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากยังไงแล้วนะครับฝากกดติดตามกด กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปต่อวันนี้ผมทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นท้อง